กุ๊บกิ๊บกินแซ่บ นับถอยหลังสู่ หนึ่งแสน Subscriber Let's go!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊บกิ๊บกินแซ่บค่ะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ
คีโพ
เอ้ยมาซูมมาได้เหรอวะ เราจะมาใช้ชีวิตอยู่ในโคราชทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนนะคะ เดี๋ยวกูเหี้ยกูจะเล่าอย่างวะ อ่า ตอนนี้ยังไม่รู้นะคะว่าเราจะทำอะไรก่อนอย่างแรกค่ะ
อัดไหมอัดไหม
ว่า
อัดไหม
ว่าอ่านละเอานี่เลย
มึงหัวแบบแขวเอามาเอามาเห็นแขวครับ
เออเดี๋ยวขอตัดคลิปออกให้ วันนี้มากันทั้งหมดจากสาวอ่ะหกสาวค่ะสวย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวอัน
มึงเสียงงูห้องเหมือนหมาหอนเสียงงูห้องเหมือนหมาหอนเดี๋ยว
ไม่คุณก็จะขอดูหน้าพี่เสื้อสีฟ้า
เอ้ยอีออนเปิดทำไมพวกมึงต้องอยากอายวะ
เอออยากอาย
มึงคนเห็นบางหลายคนเลยนะเว้ย โอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปรีวิวอาหารที่เราจะกินกันนะคะ อย่างแรกเราจะมารีวิวห้องก่อนค่ะ เหี้ย เดี๋ยว ลงค่ะ
มันก็ไปกินอยู่อันนี้ดีกว่าถ้าเราจะกินมันนั่นน่ะ
ตำปูปลาร้านะ อุ้ยอันนู้นอันนี้ก็ไม่เอา โอ้ยยังไม่จบ
มันก็กลับมาหากูอีกแล้ว
ไอ้เจ้าไอ้เจ้า
เหี้ยพวกมึงอ่ะ กูจะพวกมึงหลุดๆไปลงนี่แหละ
เอาจะสั่งตำ
อีพันมีตำหมูยอด้วยหกสิบบาท
เอาสั่งตำเนาะ
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง
ออน
ค่ะ เขา
คนละยี่สิบเหรอ
มึงก็ไม่ต้องเอาให้กูกูเอาให้มึงแค่สิบบาท เอาเหรอ
อ๋อ
ไอออน
มึงจะสั่งส้มตำมาไหมนี่
อ๋อเงิน
อยากกินส้มตำ
ในไงข้าวของแดงของสั่ง
เอามึงทายเราจีอีสัตว์
ยี่สิบบาทเก็บ
แม่ง
พี่ประมาณหกสิบบาท
เขาให้แล้วนะเว้ย
อันนี้เหรอ
โจโมกันนะ
ที่มินเอาให้อ่ะ
เขาก็เห็นได้ไหมอันยี่สิบบาทเป็นแบ่งอ่ะไหม
ไม่สันดานเลยมึงอยากใส่จ้ะ
อาออนยี่สิบบาท เนี่ย
แบงพูด อุ๊ย
เขาอันนั้นก็จ่ายกันไปจ่ายกันมาจะได้ไม่งง
มึงอีกิฟทำพริกเกลือ
อีออีกีบแรงมาก
เหี่ยใส่นี่
ไหนอย่างก็กิฟบอกอย่างก่อนบางหันนะ
แรกบอกออนเอามา
กิบก่อนแล้วนะเว้ยหกสิบบาท
เออ
ยี่สิบบาท
ปวดฟันว่ะ
ทำอะไรอ่ะไอคลิปเหรออ่ะเดี๋ยว
มึงกูว่า
อีมินมึงเอาตังกูให้ใครตังกูมึงให้กูใครของใครเนี่ย
อะไร
ของกู
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มันมีสองอัน
ตอนที่มินเอาให้อ่ะ
เอามึง
กินบักม่วงจ้า แต่กามาซี่กาหักไง
หกเจ็ดแปด
อย่างอ่ะ
อย่ามาผสมเนื้อ
สมเนาะ
มันสมอันเนี้ยบ่สม
แม่ ที่เรา
แต่อันเนี้ยแสบผู้ใดเฮ็ด
บริเฮ็ดซื้อเอา
สับดักหลอก
ซื้ออยู่ใด
อืม
อุ้ยใครเอาตอนกูไปยาไปนะเว้ย
ตัวญี่ปุ่นอ่ะ ทำเป็น
เซเว่นไง
แสบอ่ะ เขาชอบพริกเกลือแบบนี้มากเลย เหล็กจะหลุดอ่ะ
มึงเอาไปสามพัน
พันเออพัน
สองพัน
พันเดียว
พัน
โอ้ยอยากกินย่างเนยปะ
พันหนึ่ง
สามสามร้อยได้
เราอยู่นั่น เราอยู่นั่น
มึงไปมาฟันผิดไหม มันทั้งหมดอ่ะพันสามกูได้ยินอ่ะ
พันสาม
ที่เหลือก็เป็นค่ามาจำที่มึงที่เขาเอากูรู้อยู่
ลบ สี่ร้อย แต่
อืม
กูต้องเหลือเท่าไหร่
เก้าร้อยลบสี่ร้อยห้าสิบ
ก็ต้องสี่ร้อยห้าสิบ
อยากกินบุฟเฟ่ทะเลเผาอ่ะ
กูเอาให้มึง
เดี๋ยวอีทานให้ไปแล้วสี่ร้อยห้าสิบอีกิ
ก็เหลือแค่สี่ร้อย
มันมีปะวะ
พี่มึงให้กูยัง
ห้าสิบ
บ่เคยเห็น
ไปแล้วร้อยห้าสิบไง
มันมีทะเลเดือดปะ
มึง
ร้อยห้า
บ่มี
ให้ค่ารถมึงยัง
สิบ
มันมีมันมีบุฟเฟ่ที่อย่างนี้แหละ
กูก็ให้ไว้แล้วเอากระเป๋าให้เด็ก
มีแต่บุฟเฟ่ที่เป็นของทะเลอ่ะ
ฮะกระเป๋าให้เด็ก
แบบหมูกระทะอะที่เรามีของทะเลน้ำอ่ะ
อืม อืม
อันนี้มันเป็นกะปิป่ะ
ไหนกะปิ
เท่าไหร่ กูดิอีปิ
หนึ่ง
เจ็ดสิบเท่าไหร่นะ
ยี่ห้ามาเถอะ
ยี่ห้า ยี่ห้า
อ้าวทำมา
ยัดไป ในกระเป๋ากูอะยกเอาเลย
พวกพี่เกลือเนี่ยไม่อร่อยเหมือนมีแต่พริกอ่ะ
เอาอยากกินอันนี้
อืม
กะปิกระแซ่บ
มีได้พี่ก็ผงชูรสก่อน
อืมกะปิมันหอม
เจ็ด
น่ะ
เกียร์
ร้อย
จะเป็นแบบกระแสบเราอะ
โอ้ยใครลืม
มึงก็เอายาใส่กระเป๋าคุณเริ่ม
ขออยากเยอะเด้อ
ต้องใส่อีกร้อยหนึ่งกูไม่ใช่
กูให้ ซื้อๆเพราะว่าจะเล็กกล่อง
ต้องใส่ร้อยหนึ่ง
มันอยู่ในกล่องใส่
ข้าว
ก็ให้หรอก
อีกินโทรศัพท์มาบังมึงเลยมึง
ค่ารถ
กินสั่งไม่
ช่างแม่งเถอะ
ค่ากินมื้อเช้า
ดี
เนี่ยเงินพันหนึ่ง
ให้เห็นแบมนำไง บ่มีใครรู้จักแบมดอกเนี่ยเขาเอามือเขาปิดแบมไว้แล้วแบมลุกขึ้นเลย
โทรศัพท์จะใกล้ถึงแล้ว
ปิดแล้ว
เฮ้ยเขาบอกกูว่าอย่างอ่ะถ่ายมึงโทรศัพท์
เอาหนังหมูลงมากิน
คันหัวว่ะ
ห้ามยกมือขึ้น
ไม่มีถังขยะเหรอวะ
ทำไมอ่ะ
ก็จะเห็น
มึงกูจะลงไปรับของแบบนี้เหรอ
โอ้ยอ่อนไปไหนกันไปโลด
จริงจังปะ
สภาพ
กิ๊บขอขอยืมกางเกงขา
กูกูไม่ลงนะ
มึงเงียบๆก่อน
ยาวเนี่ย
ใส่ไปเลย
ไม่ใช่ ลงไปทำของ
อุ้ยอะไรนี่
ไม่ทันเห็นเลย
อะไรนี่
ใครของใครจริงปะ
มันคืออะไร
มันคือน้ำเป็น
อุ้ยมันคือบอกม่วงที่หลุดออกจากกากปากใครสักคน
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันมี
ใครที่
น้ำเบนเหรอ
น่ะไม่ใช่
อ๋อ
ใช่มันมีแบบมันมีอีกแบบนึง
มะม่วง
มันเหมือน เหมือนเขาเนี่ย
น่ะ
เออ
นี่นี่นี่
พิมพ์ฝาก
ปากอะไรอ่ะ
น่าเกลียดเกินถ้าเป็นน้ำเบนอะ
เราไม่ซัก
มึงออนไปเสียบสายชาร์จให้กูดิ
กลัวไว้นี่นะกูไม่ถือออกไปนะ
เออนะ
อุ้ยน่าเกลียดอ่ะ
เขาไม่ซักเหรอวะ
ใช่เขาน่าจะแบบแค่เปลี่ยนเปลี่ยนให้มันเซ็ตๆอ่ะ
กูว่าสักแต่ว่าสักบ่หล่อน
ถึงแล้วนะครับ อย่าลืม
จริงมาซักออกมาซักออกยากใช่ไหมล่ะ
กูว่าน่าจะบอกอีอะ
อืม
ใครจะลงไปกับกู
กูไงกูก็ต้องลงไปเอาของ
ไว้ของกูมาถึงแล้ว
อุ้ยเร็วจริง
ก็มึงสั่งก่อนน่ะ
เขาอยากตัวน้อยซ้ำอรบิน
ยืมรองเท้าแล้วเด้อ
ไปไหน แหมเขาไปนั่งในตู้เลยนะ
หืม
เอา
เรานั่งไม่ได้ไงชาม
อยากตังค์
เราจะไปอันนี้กี่โมงอีผู้ถาม
ไม่รู้อ่ะอันนี้เพิ่งเที่ยง
อันนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
เพิ่งบ่ายเอง
มึง
บ่ายยี่สิบสามบ่ายสาม
เราจะไปวัดกันไหมเฮ้ย
อุ้ยเราค่อยไป
มึง
กูอยากไปอยู่
ค่อยไปตอนเย็นๆไม่ได้เหรอ
เออ
ป้ามึงอยู่ถึงวันอาทิตย์เลยอ่ะ
บ๊ายบาย
ใช่ไหมทันเออ มึงอยู่ถึงวันไหน
มึงจะกลับพรุ่งนี้เหรอ
บอ
บอกรอดูก่อน
เดี๋ยวค่อยกลับห้ามกลับ
กูขออีพิมพ์สัมผัสตอนเสาร์อะ
เออ กูขออีก
ถ้าถ้ากูสามารถตอนเช้ากูครับ
ก็เรียกว่าเตรียมมา
เย็น
แล้วถ้ากูสัมผัสบ่ายอะ
ก็รอมึงก่อนแล้ว
พรุ่งนี้กูสัมภาษณ์ว่ะ กูยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย
สัมผัสอยู่อันนี้เหรอ
เออ กูยังไม่ได้อ่านเหี้ยอะไรเลย
เออ
ดูคืนนี้
โอ้ยเนาะ
บ่แม่นของกูแต่กูนอนเหมือนของกูละ อืมสี่เอานะคะ
ไหนไงมันจะสวยตอนกินข้าว
อันนี้ก็น่ากินนะ ส้มตำค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
อืมแซ่บ
แฟบ
ไปทาน มันย้อนแสงว่ะกูย้านเนี่ย
มึงไปทายทางคุณเลย
ไปไหม
ไม่
ไม่ดัง
ไม่ไม่เท่าไรหรอก
ไม่ได้ยิน
ห้องมันเก็บเสียง
ใช่ไหม
กูอยากได้ของเก็บเสียงมาก
ห้องอาหารห้องอาหารกูก็มีคนอยู่
นะปิดเลย
อ๋อรู้จัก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 
ติด
และไก่โม
โอเคค่ะทุกคนขอโทษที่ต้องจบตัดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ยอด sub หนูถึง สามหมื่น sub พอดีเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาก็เจอเลย ก็อยากให้คลิปนี้เป็นคลิปที่มีคนมาถามคำถามนะคะ เพราะว่า อี พี หน้าจะทำเป็น Q and A ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากถามคำถามอะไรก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ จะตอบคำถามในคลิปหน้านะคะ ขอโทษที่ตัดจบแบบนี้นะ ขอโทษค่ะ